สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Delta Force เย้ เปิดให้เล่นแล้ว เออ ผมลงคลิปวันนี้ก็น่าจะเปิดเมื่อวานตอนเช้าๆนะ วันนี้จะมาเป็นหมอครับ เพราะว่าลองเล่นอาชีพอื่นแล้วแม่งพอล้มแม่ง หมอแม่งไม่ชุบผมเลยอะเดินผ่านอย่างเดียวเลยอะเราเรียกแทบตายครับผม เกมนี้มีภาษาไทยด้วยนะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปมามันจะมีสองเซิร์ฟครับ เซิร์ฟ Garena กับเซิร์ฟของ Steam เซิร์ฟ Garena จะมีภาษาไทยนะ แต่ของ Steam จะมีแต่ภาษาอังกฤษครับ
Back on your feet, mate.
แต่ที่ผมลองเล่นมาเซิร์ฟ Garena ครับ คนไม่ค่อยเยอะครับ ส่วนใหญ่จะเจอบอท แต่ว่า ping ping น้อยเล่นลื่น แต่เซิร์ฟของ Steam เนี่ยคนเยอะครับ แต่ว่า ping ค่อนข้างสูง อ่า ก็แลกกัน แต่ Garena เนี่ยมีภาษาไทยด้วย แต่ Steam ยังไม่มีภาษาไทยนะครับ ผมก็เลยเลือกเล่น Steam ครับ ดูจากเจอคนเยอะกว่าว่ากันเถอะอ่า
Intel indicates that G T I plan to launch an attack
มา วันนี้เราจะเล่นเป็นหมอครับ
and will soon be landing on the shore.
โหมดที่ผมเล่น จะเป็น
Remain calm and take full advantage of the high ground to take them out.
โหมด ที่อะไรวะ เนี่ย มาถึงไปไหนวะเนี่ยอ๋อโหมดยึดยึด พื้นที่ครับ
Do not fall for G T I's hollow peacekeeping rhetoric.
จะ ค่อนข้างเร็ว ไปดิ มา
It's a ploy to steal our resources. Here they come.
เราจะไป
You have everything you need to
Enemy
จุด
succeed, so make
จุด E ก่อน
objective there.
นะ
sure they crumble under the weight of our might.
What a bother!
ไปเลย เล่น Call of Duty จนติดจะสไลด์อย่างเดียวเลยผมอะ <laughs> เป็นหมอเป็นสไลด์เป็นไงล่ะ เฮ้ย มาก่อนครับ เรายึดจุด E ก่อนเลย มา มาถึงก็หมอบรอครับ เกมฟรีครับ ภาษาภาษาไทยมี สนุกมันโหมดเยอะ
We've secured Sector Echo.
ลุยอย่างเดียวนะผมจะกดสไลด์อีก แล้ว
Our forces have taken full control of Objective Echo.
ไปไปเพื่อน ไปจุด B ป่ะล่ะ เฮ้ยมันมีรถ
Objective over there.
เฮ้ยเฮ้ยเจอเหยื่อครับ เจอเหยื่อ
We've taken Sector Delta.
วันนี้จะเป็นหมอหมอสายบู๊ ยิงแม่งอย่างเดียวเลยนะ
The enemy is attacking Objective Delta.
โดนกูเนี่ย มึง อยู่ไหนวะ เฮ้ยมันลงรถ มันลงรถ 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 อยู่ไหนเนี่ย เฮ้ย ยิงกระบฏแบ็คชิบหาย <laughs> โอ้ยเจอเจอคนเจอคนเจอคน sniper ไอ้พวกนี้ครับ ถ้าเป็นผู้หญิงนี่แม่ง sniper ต้องระวังให้ดีครับ ระเบิดควันพรางตัวไปก่อน เออ
We've lost control of the objective.
เฮ้ยตายตรงตัว เดี๋ยว เดี๋ยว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 จะตายครับ จะตายจะตาย
We have taken control of an objective.
จะตาย จะตาย เดี๋ยว เดี๋ยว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  เฮ้ยเลย
Get some shade.
ช่วยเราด้วยเพื่อน มันอยู่นั่น
Objective Charlie two has been captured by the enemy.
เฮ้ยเป็นไงล่ะ ตามมาตามมา ตามมา
The enemy has seized control of Sector Delta.
นี่เพื่อนเราขับเครื่องบินไอ้เกมหานี่ ขับเครื่องบินโคตรยากโอ้โหผมขับทีไรก็ตกครับ มีคนเหรอ เฮ้ยเป็นไงล่ะ เจอหมอแล้วว่ะ ว่ะ ยังไม่ได้ชุบใครเลยยิงไปสี่แล้วว่ะ
Allied forces are engaging at Objective Bravo.
มามาเพื่อนมาเพื่อนมามามา ขอระเบิดควันหน่อยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว บอทหรือเปล่าวะเนี่ยทำไมมันอ่อนจัง เฮ้ยมาแล้ว เฮ้ย
Enemy is attacking one of our objectives.
บอทหรือเปล่าเนี่ย โอ้โหบอทแล้วงานนี้ <laughs> โอ้เรามา เฮ้ยเพื่อนชุบเราได้ไหมเนี่ยโอ้โหไม่ได้ครับ เดี๋ยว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 เฮ้ยเพื่อนเราอยู่นี่ข้างล่างไฟเกิด โอ้ยมีกระตุกแก้แค้นได้สำเร็จครับ ยึดคืน เฮ้ยโอ้ย หมอเนี่ย หมอจริงวะเนี่ย หมออะไรมันโหดขนาดเนี้ย เฮ้ยเพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเพื่อน
Allied forces are attacking the objective.
เออ มาดิยิงเดี๋ยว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 
We have cleared objective Bravo. Press on. The enemy has taken objective Charlie three.
เฮ้ยมัน ชุบเพื่อนมันชุบเพื่อนเราเห็นนะ ไม่ตูนอืออู้
Allied forces are attacking objective Delta.
เฮ้ยว้า เฮ้ยโคตรเนียนเลย <laughs> โอ้ยหมอยิงกระจายอ่ะ
Enemy control.
เพื่อนเราไม่มีใครอยู่เลยว่ะ
Charlie three was captured by enemy forces.
ไอ้จุดนี้มันไกลเนาะเพราะว่า โอ้ยเราเข้า
Sector Bravo is occupied by enemy forces.
เฮ้ยอะไรเนี่ย ไม่ใช่สิ
Allied forces are attacking objective Alpha.
โอ้จุด จุด C เราเข้าไม่ได้เลยเหรอ
We've neutralized the objective.
เพิ่มเลือดให้เพื่อนครับ มายึด ซี สามก่อน
We've taken control of Sector Delta.
เฮ้ย โถเรา
Our forces have secured objective Delta.
ผู้เล่น Call of Duty เก่าครับ สบายแล้วอันนี้โอ้ ไปตำไปโหลดก็ได้เลยนะสนุกมาก
Be advised, enemy troops are attacking objective Charlie three.
เฮ้ย มีไหมเนี่ย อืมเกือบแล้วเกือบ มีใครต้องการเลือดไหมไม่มี ติดอาอะไรวะ <laughs> ตอนนี้เลือดนี่กลางวงเลือดให้เพื่อนด้วยเป็นไง ไปเพื่อนเปลี่ยนจุด ไปไหนต่อเฮ้ยตรงนี้มีศัตรูทางขวามือของเรา ตายไปแล้ว โอ้โดนยิงจากบนเขาแน่เลย อืมอืมเกมนี้ยังยิงได้นะ เพื่อนทำอะไรไม่รู้ครับ
Allied forces are attacking objective Bravo.
มือเพิ่มเลือดให้เพื่อนอย่างเดียวงานนี้ โอ้โหกระสุนเฉียวหน้าครับทุกคน ผมเลือกเป็นปืนไบสั้นนะเน้นแต่ง
Combatants in Objective Alpha have been eliminated.
แต่ง control ครับผม เออจะขึ้นได้ไหมเนี่ย ระเบิดฟันรอไปก่อนของนี้มา เพิ่มด้วยเพิ่มก่อน ไปครับลุย ดัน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 
We're behind.
อุ๊บ โหมันโดดมายิงเลยว่ะ โอ้ย medic ช่วยด้วย เฮ้ยเพื่อนชุบได้เพื่อนชุบได้ ชุบหน่อยเพื่อน
Allied forces are attacking Objective Charlie two.
ชุบหน่อยโว้ย เพื่อนมองไม่เห็นเราจริงๆอ่ะ <coughs> ที่เล่นเป็นไอหน่วยแพทย์อ่ะมันจะเห็นนะว่าใครนอนแบบนอนตายนอนให้ เราช่วยอ่ะ
Enemy has taken Objective Delta.
แต่ว่าเขาไม่สนใจเราเลยว่ะ นู่นไงนู่นไงเนี่ยมันจะเห็นเป็นสัญลักษณ์แบบคลื่นหัวใจอะครับ เฮ้ยมีตรงนี้ตัวหนึ่ง ตายไปแล้ว พี่พี่มันเห็นได้ไงวะเดี๋ยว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 
Combatants in Objective Charlie two.
โอ้ย โดนตุ๋ยครับ ยังไม่มีใครช่วยแล้วไปไปเกิดใหม่ก็ได้วะ เฮ้ยอย่าให้มันยึด ซี สาม ไปได้ตอนนี้แต้มเรานำอยู่นะครับ เฮ้ยอันนี้มันเพื่อนเราปะวะเนี่ยเพื่อนเรา
Allied forces are attacking Objective Bravo. The enemy has seized control of Sector Alpha.
เฮ้ยเพื่อนโดน You okay? เฮ้ยเหี้ยตกใจ มันมันมันยิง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  เออไป
Objective Charlie three was captured by enemy forces.
โอ้ยเหี้ยรถถังว่ะ
Sector Charlie is under enemy control.
อยู่ ไปยิงข้างบน เฮ้ยโอ้โหจากไหนเนี่ย โอ้เราขึ้นไปไม่ได้มองครับ เฮ้ยตอนนี้เราเสียเปรียบอยู่อ่ะโอ้โห ตายแล้ว แต่เราก็ดันเป็นหน่วยแพทย์ซะด้วยสิ เอ้ยไปไหนดีวะนี่นี่ใกล้ๆหน่อยใกล้ๆ
Be advised, enemy troops are attacking Objective Foxtrot.
เดี๋ยวผม จะตะลุย ซี สาม ให้ได้นะครับ
Allied forces are attacking Objective Bravo.
เห็นว่าเห็นว่ามันเห็นว่า อะไรวะ ไป
Objective Foxtrot lost.
โอ้ยกล่องนี้ยังเรายังอยู่อีกกันเนี่ย
Allied forces are attacking Objective Alpha.
เฮ้ยคะแนนเรานำอยู่แค่สิบแต้มเองอ่ะ
The enemy is attacking Objective Echo.
เร็วๆเฮ้ยมีคนเข้ามามีคนเข้า
Sector Foxtrot is occupied by enemy forces.
มาแต่ไม่รู้อยู่ไหน โอ้โห เอ้ยยิงสู้ไม่ได้แล้ว โดนวิกเตอร์สอยครับ เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันนะพี่มาใหม่ น้อง
Allied forces are attacking objective Alpha.
โอ้ย E ก็โดนยึดว่ะไป E ก่อนครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปช่วย E ก่อน
Artillery barrage ready.
โอ้โหยิงยังไงไม่ ตายเนี่ย
Objective Echo lost.
โอ้ย
The enemy is attacking objective Delta.
เฮ้ยได้เพื่อนคิวได้โอเคโหว่ะ
Allied forces are attacking objective Alpha.
ตายตายตายเล่นอะไรกันเนี่ยเรา ยับเลยครับ โอ้สู้ไม่ได้เลยอ่ะ ยัดเข้ สู้ไม่ได้เลยครับทุกคน ทีมเราสู้ไม่ได้เลยตอนแรกนำมาดีๆนะ
Allied forces are engaging at objective Foxtrot.
เฮ้ยโอ้ดูจะเอารถยิงกัน
Sector Echo is occupied by enemy forces.
กระหน่ำกระจุยกระจาย เลย
The enemy has taken objective Echo.
เราจะไปที่เดิมครับ ไม่มีทางโดน เจ็บสอง
Be advised, our forces have secured objective Charlie two.
เพื่อนเราน้อยสู้ไม่ได้
Allied forces are attacking the objective.
ไม่รู้เพื่อนเราไปไหนหมดวะยึดหน่อยดิเพื่อนยึดหน่อยเออยึดหน่อย ผมอยากจะยึด ซี สามไม่ได้อะผมหมั่นเคี้ยวไอ้ที่มันใช้วิกเตอร์อะ <laughs> แค้นครับแค้นเราแต้มเราต่างอยู่อู้เดี๋ยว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 นี่มี
Strategic.
The enemy is halfway to their goal.
โอ้
We are behind, but not out.
เมื่อกี้ใครยิงเรา วะ แถวนี้เหรอ ไม่เจอเจอ เวนละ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 เวนผมละเวนผมละเวนผมละ จะยิงเขาจะโดนสวนเราเลย
We've lost control of the objective. Allied forces are attacking objective Bravo.
ข้างบนโดนยิง อุ้ยอยู่ ไหนวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
We've taken control of Sector Foxtrot.
มันไปไหนแล้วมันตาย ปะ
Objective Charlie one was captured by enemy forces. We have fallen behind. Turn this around.
อีเอ้ยแขนแขนจะเข้าไปยึดก็ยึดไม่ได้อ่ะ
Taken Sector Alpha. Our forces have taken full control of Objective Alpha.
เอ้ย โอ้โหดูครับ แล้วว่าเป็นหมอสายอะไร ไม่มีใครให้ชุบพอดีเนี่ย เราบู๊อย่างเดียวเลยข้างบนโอ้โหบานเลยไปดีกว่า อุ้ยอย่างเจ็บเว้ยเจ็บเว้ย มาตุ๋ยนี่ดีกว่า มันอยู่ไหนเนี่ย
Allied forces are attacking objective Charlie three.
หัวแตกไปดิอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องหนีครับต้องหนี เพิ่มเรื่องเพื่อน
Smoke screen release.
โอ้มาแล้วครับได้ชุบคนที่สองของเกมที่หาย เพิ่มเลือดก่อนเพิ่มเลือดก่อน เพิ่มเลือดก่อน
Taken objective Alpha.
เพื่อนไม่น่ารีบไปเลยเดี๋ยวก่อนดิ
Objective Charlie one.
มันไม่เห็นจริงเหรอวะ อุ้ย โดนยิงหัว มันเอานี่ปาหัวผม
Enemy has taken objective Alpha. Our forces have taken
เฮ้ยโอ้ในที่สุดเราก็ยึดจนได้เป็นไงล่ะโอ้แน่นอนว่าล่ะ สำเร็จครับทุกคนเฮ้ยเพื่อนเลือดน้อย นี่ยิงเพิ่มเลือดเพื่อนก่อน
Control of Sector Alpha.
ผมว่าเดี๋ยวมันต้องมาเอาคืนใช่ไหม
Taken objective Alpha.
เดี๋ยวมันต้องมาเอาคืนอยู่ฝั่งนี้ดีกว่าปะ
Charlie one have been eliminated.
มันมาเอาคืนไหมอ่ะ สงสัยจะไม่มาว่ะเพื่อน พวกเราอยู่เยอะครับไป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 
Forces are attacking
ไปวิ่งชุบเพื่อนดีกว่า
Charlie two.
เฮ้ยข้างบนนั่นมีข้างบนนั่นมีอุ้ยเพื่อนโดน
Foxtrot.
เอามาแล้วเพื่อน
Bite the bullet. You'll be fine.
นี่เราก็มีรถอยู่ข้างบนนะไม่น่าจะเสียเปรียบ
Enemy has seized control of Sector Bravo. Objective
เออนี่ไงเพื่อนเอารถมาแล้ว
Captured by the enemy.
อยู่บนรถดีกว่าครับ <laughs> อยู่บนรถปลอดภัยกว่า
The enemy in objective Charlie two has been
อยู่บนรถไปพลางๆรอให้นี่เสร็จอุ้ยเพื่อนเพื่อนโดนเพื่อนโดน
Is now under our control.
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่
Full control of objective Delta. The enemy is attacking objective Foxtrot.
ไปด้วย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 ติดรถไปด้วย นี่นี่นี่ ไปไปบู๊เลยครับไม่ต้องรอแล้วกันเนี่ยอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ
Allied forces are attacking
เฮ้ยโดนดิโดนดิ มีตัวหนึ่งตัวนี้ ได้ปะ
We've taken control of Sector Charlie. The enemy has taken objective Charlie one.
You okay?
You okay? นี่เพื่อนประจำทีมมาเลยเนี่ย เฮ้ยตัวนี้มีคน
We've lost control of the objective.
ตายปะ เอ้าเพื่อนไปไหนแล้วอ่ะ เพิ่มเลือดให้เพื่อนครับ นะดูแลดังญาติมิตรโอ้
Enemy has seized control of Sector
เมื่อกี้ไปไปบูเยอะไปหน่อย
The enemy is too far ahead. Launch a full-scale attack.
ไป เอไป เพื่อนพาไป เอแล้ว
The enemy in objective Bravo has been neutralized.
Allied forces are attacking Objective Echo. We've taken Sector Bravo.
โอ้ย ติด
Objective Charlie three lost.
Laying smoke screen!
เนี่ย บังไว้ก่อนนะบังไว้ก่อน การโดนเข้าข้างหลังครับ
The enemy has taken Objective Bravo. Attention, Objective Alpha is now under enemy control.
เฮ้ย มีคนเข้ามา มีคนเข้ามาในเขตครับแต่ไม่รู้ตรงไหน อู้นั่นไง นั่นไง นั่นไง ฮิวก่อน ไม่รู้อยู่ตรง ไหนอะมาเยอะด้วยเนี่ย
Allied forces are engaging at Objective Charlie three.
ไอ้เหี้ยแล้วเพื่อนเราไปไหนหมดวะ ช่วยกันหน่อยดิวะ เฮ้ย ทุกคน ช่วยหน่อยเพื่อน
We've taken Sector Alpha.
มีไฟแล้ว
Our forces have taken full control of Objective Alpha.
ยึดแล้วก็เพน ครับ อุ้ย ตรงนี้บานเลยอ่ะ เขาทำอะไรกันเนี่ยเขาจะไปยึดบีกันเหรอ
Combatants in Objective Charlie three
เชี่ยมีรถตรงนี้ด้วยวะ
have been eliminated.
เดี๋ยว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  ตุยหลังไหมตุยหลังไหม
We've taken Sector Charlie. Be advised, our forces have secured Objective Charlie three.
รู้งี้ยิงตั้งนานก็ดี โหแต่คะแนนห่างครับ คะแนนห่างเยอะเลย อ่ะ
Combatants in Objective Foxtrot have been eliminated.
ถึงเราจะยึดได้เยอะแต่ว่าคะแนนเราค่อนข้างห่าง น่าจะตามไม่ทันครับผมดูทรงแล้ว
We've taken Sector Foxtrot.
เอารถมาเล่นดีกว่าครับ
Our forces have taken full control of Objective Foxtrot.
นี่ซื้อรถได้ด้วยนะ รถถังเลย
Requesting vehicle airdrop on coordinates.
เรารถถังมาเล่นเลย มาแล้ว
Past the halfway point of the operation.
ไอ้รถถังนี่แม่งโดนยึดได้ด้วยนะ
Not over yet.
ตอนแรกผมเคยเว้ยเคยเรียกมาไอ้เหี้ยขึ้นไม่ทัน ฝั่งตรงข้ามมันขึ้นก่อน โอ้ยเหี้ย เอาวะเอาวะ
Allied forces are attacking Objective Echo.
อือ ดิ
The enemy has cleared Objective Bravo.
มีใครขึ้นกับเราไหม
Sector Bravo is occupied by enemy forces. The enemy is attacking Objective Alpha. Allied forces are engaging at Objective Delta.
อืม
We have cleared Objective Echo. Press on. The enemy has cleared Objective Alpha.
นี่มาดิ อุ้ยโดน เฮ้ยแต่เราได้เมื่อกี้เราได้สามคนเลยนะมันอยู่ในรถเมื่อกี้สามคน เวรกรรมตังค์หมื่นสองเราหายเลย
We've taken Sector Echo. Be advised,
ตังค์หมื่นสองเรา หายเลย
enemy troops are attacking Objective Charlie three.
อยู่ไหนวะ โอ้นี่อยู่นี่ อ๋อ
We have cleared objective Delta.
เฮ้ยโดน
Press on.
Doctor is here.
แม่งเอ้ย
Allied forces are engaging at objective Bravo.
น่าจะตามไม่ทันแล้วครับ ยอมไปยอมไปตอนนี้ยอมไป
We have cleared objective Charlie two.
เฮ้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยว
Press on.
Do something while it...
Be advised,
โอ้ยตัวนี้อีกแล้วเนี่ย
enemy troops are attacking objective Charlie one. The enemy has seized control of Sector Alpha.
เกมนี้มันไม่มี kill cam เนาะมันเลยแบบมันเช็คไม่ได้ครับว่า
We've taken Sector Delta.
มีผู้เล่นโปรหรือเปล่าครับถ้าถ้ามี kill cam อ่ะโอ้โหโกงยากอยู่ครับมันอยู่ไหนวะ
Do something while it lasts.
Be advised,
มาเพี้ยน
enemy troops are attacking objective Charlie one.
เฮ้ยเพื่อนล้ม
The enemy in objective Charlie three has been neutralized.
ล้มอะไรอ่ะโดนอะไรอ่ะ โอ้ ไม่ทัน เพื่อนแม่งมาไว้ใจเราอ่ะ
We've lost control of the objective.
โอเคไป ซี สอง ต่อครับ
Objective Charlie two has been captured by the enemy. Allied forces are attacking objective Bravo.
เฮ้ย เงยหัวมันนี้ก็หัวแตกอะดิเดี๋ยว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 โธ่เราจะไปชุบเพื่อนซะหน่อยไอ้ตัวนี้ยิงผมอีกแหละเฮียมันยิงกูจังวะเฮ้ย โดนระเบิดแล้ว
Allied forces are attacking objective Charlie two.
ไปลุยต่อเพื่อน
The enemy
เฮ้ยเราแก้แค้นได้
in objective Charlie three.
แล้วครับเมื่อกี้ตัวเมื่อกี้เรายิงเราโอ้โหโดดอย่างนี้ก็โดนนะดิจะจบแล้วครับจะจบแล้วจะจบแล้ว
Splendid! Hurry up!
Be advised, enemy troops are attacking objective Delta. Attention, objective Charlie one is now under enemy control.
ใครยิงกูเมื่อกี้นี้
Allied forces are attacking objective Alpha.
มันอยู่ไหน เอามันไปไหนแล้ววะโอ้โอ้โอ้
You're lucky to have me.
ของเพื่อน ยืนให้ได้ <laughs> แพ้ครับ โอ้ย เป็นไงครับ มันนะ ผมว่าสนุกเลยแหละ แต่อาจจะมั่วตัวไปหน่อย <laughs> เล่นแบบมั่วๆครับ แต่ว่าสนุกมาก แค่พอหอมปากหอมคอมันแนะนำเกมนะ อ่า สควอตผม โอ้โห คะแนนที่สองในทีมอ่ะ เป็นหมอชุบชบอะไร ยิงกระจายครับ ดูดิ ยิงไปสามสิบแปดอ่ะ เออ โอ้ อี พี เยอะด้วย นี่เวลอะไรเนี่ย เวลสิบเก้าแล้ว ปืนเขาปืนขึ้นทีสิบกว่าเวลเลยครับ มีระบบแรงนะ มีระบบแรงด้วยครับผม อะไรอะ กิจกรรมค่อนข้างเยอะเลยนะอ๋อ นี่ครับ กิจกรรมเขาเพียบเลยครับ ของแจกเยอะมาก ไปตำกันได้เลยครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ข้างล่างเด้อ ทั้งสองเซิร์ฟครับ ทั้ง Steam แล้วก็ Garena เดินเดินเดิน โอเคครับ สำหรับ อี พี นี้เป็น อี พี แนะนำเกมนะครับ ติดตาม อี พี หน้า ผมจะพาไปเล่นในโหมดต่างๆของเกม Delta Force ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ